สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องนะ ดูวันนี้อากาศสดชื่นมากเลยค่ะ อากาศแจ่มใสนะคะนี่ เรามางานโรงเรียนนะคะพาเด็กมางานโรงเรียนนะคะ นี่เข้าไปลงข้างล่างก่อนละดู ดูพี่สาว โอ้ วันนี้เขามี festival อะไรนะ โอ้โห คน โอ้ อันนี้ painting face ทาหน้า นี่ทาหน้า แล้วก็มี bumper นี่ด้วย นี่ เด็กนี่ชอบเลยนะ วันนี้อากาศดีมากด้วยนะ
จะพาทุกคนเข้าสู่งานแล้วนะคะ งานโรงเรียนในสนามนะคะ วันนี้ผู้คนก็ออกจากบ้านนะคะมาร่วมงานโรงเรียนเหมือนกันนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ อากาศแจ่มใสมากเลยจ้า นานนานแล้วนะที่ไม่ได้เห็นแสงแดดแบบนี้นะ วันแรกนะคะ อาทิตย์แรกของเดือนนี้เลยนะคะ ที่มีแสงแดดนะ วันนี้อุณหภูมิก็ร้อนอยู่นะคะ ร้อนมากด้วยนะคะ กิจกรรมนี้นะมีหลายแบบหลายสไตล์เลยจ้า ลายตรงนี้นะ เป็นการทาสีหน้านะคะ ลายยาวเชียวนะคะ นอกจากนี้นะคะ เขาก็มีในอาหารนะคะ snack เนาะอาหารขนมนะขบเคี้ยวให้เด็กๆนะคะ แล้วก็มีน้ำดื่มนะคะน้ำแอปเปิลแล้วก็น้ำธรรมดานะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการทาสีนะทาสีฟักทองนะคะ happy hollowen ด้วยนะคะ เราทาสีเสร็จนะคะ เอาตากไว้เดี๋ยวเราก็เอากลับบ้านนะคะ ฟรีๆนะคะ ไม่เสียตังค์เลยจ้า ฟักทองนะช่วงนี้ถ้าสมมุติเราไปซื้อตลาดก็แพงอยู่เหมือนกันนะ ลูกละดอนลูกละ2 ดอนก็มีนะคะ ดูนี่ ฝีมือเด็กๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่ อย่างเรานี่สู้ไม่ได้นะคะ เห็นไหมคะว่าสวยงามขนาดไหนนะคะ มีหลายแบบหลายสไตล์ดู สวยไหมน่ารักมากๆเลยนะคะ ขนาดเรานี่คือแบบผู้ใหญ่แบบนี้นะคะ ยังทาสีไม่ได้สวยขนาดนี้นะคะ นี่คือฝีมือนะ งานศิลปะนะคะของเด็กๆทั้งนั้นเลยนะคะ น่ารักมากๆนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็แห้งนะคะ เดี๋ยวเขาจะกลับบ้านเขาก็มาเอากลับบ้านนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะบอกลูกสาวให้เขามาทำด้วยนะคะ ยังมีฟักทองเหลือเยอะเลยนะคะนี่ ฟักทองที่นี่เราซื้อก็แพงเหมือนกันนะ ลูกละ2 เหรียญเนี่ย นะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะมาทาสี ฟรีๆ แล้วก็ได้กลับบ้านด้วยนะคะ เราไปดูกิจกรรมอย่างอื่นดีกว่านะคะ มีหลายแบบเลยนะจ๊ะ นี่มีกันโยน ถุงทรายด้วยนะคะ แล้วก็นี่ก็มี Bouncy House นะคะ เด็กนี่ชอบมากเลยนะ เราก็ถอดถุงเท้า เขาก็ถอดรองเท้าไว้ข้างนอกนะคะ แล้วก็วิ่งไปเล่นข้างในนะคะ อันนี้คือกิจกรรมที่ ตัวเล็กก็ชอบนะ ตัวเล็กนี้สนใจสุดๆเลยแหละ ตัวนี้นะคะ Bouncy House นะคะ Bouncy House กระโดด กระโดด กระโดดนะคะ jumping out jumping out ดูวันนี้ร้อนไม่ร้อนก็ดูเอานะคะ ลูกสาวนี่หน้าแดงเลยนะคะ หน้าแดงดำเลยแหละวันนี้น่ะ <laughs> ขนาดว่าเราว่าอุ่นก็อุ่นดีนะ แต่ว่าแสงแดดก็จ้านะวันนี้ please please อยู่นั่น <laughs> อยากให้พาไป Bouncy House เนาะ ไป Bouncy House ดูดู ไปแล้วนะ โอเค จะไปแล้วนะ ลูกสาวว่าจะไปแล้วนะ ต้องเอาเสียงออกนะคะ ที่จริงนี่อยากให้ทุกคนได้ยินเสียงมากกว่านะคะ แต่ว่าเขาเปิดเพลงนะคะ เราก็เลยต้องมาพากย์เอานะคะ มาพากย์เอานะมันจะไม่ได้อารมณ์เหมือนกับ เราได้เห็นจริงๆเนาะ แต่ว่ามันก็ยังดีกว่าเราติด <laughs> นะ เพราะเพลงนี้ดังมากนะคะ วันนี้เขาเปิดเพลงนี้ เสียงดังมากๆเลยนะคะ ตัวเล็กอะเล็กเล็งนะ เข้าไปนี่คือกลุ่มข้างในก็ไม่ใช่เล็กเนาะเขาใหญ่ใหญ่ตัวโตโตนี่เขากระโดดทีนี้สงสัยลูกเรานี่ วิ่งไปหลายรอบเลยแหละเนี่ย นะ ล้มตลอดแต่ว่าก็ไม่กลัวนะคะนี่ <laughs> ไม่กลัวเลยนะคะ ดูดูดูล้มเอาล้มเอานะคะ เพราะว่าตัวเล็กๆเนาะตัวเล็กๆก็ตัวใหญ่เขาขยับทีนี่คือตัวเล็กก็กระโดดไม่ไหวละนะ มันก็วิ่งไปของมันเองแล้วนะคะ ตัวเล็กนะ ตอนนี้ก็กำลังจะไปหาของกินนะคะ เด็กนี้เล่นทั้งวันนะ หิวแล้วนะคะ หิวน้ำนะคะ ก็จะไปหาของกินแล้วก็ไปหาน้ำดื่มด้วยนะคะ ผู้คนเยอะแยะเลยนะคะวันนี้ ส่วนใหญ่แล้วเด็กชอบมากๆนะคะวันนี้นะคะ ได้ออกข้างนอกสักทีนะคะ อากาศหนาวนะ ฝนตกทุกอาทิตย์เลยนะคะ วันนี้เป็นวันแรกที่ฝนไม่ตกนะคะ แล้วก็อากาศก็ดีๆนะคะ ก็เลยสบายสบายนะคะ เด็กนี้ชอบสุดๆเลย มีน้ำแอปเปิลให้ดื่มด้วยนะคะ เด็กบางคนก็มายืนนะ มายืนมากินเลยแหละนะ เพราะว่าเขาก็คงอยากกินเหมือนกับเรา <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ จะพาทุกคนไปทำกิจกรรมนะคะ ไปร่วมกิจกรรมนะคะ ตอนนี้ก็หาของกินก่อนนะ หาของกินก่อนจ้า ก่อนที่เราจะพาทุกคนไปดู แล้วก็ไปร่วมกิจกรรมนะคะ ต้องเพิ่มพลังนะคะ หิวน้ำมาก เพราะว่าอากาศมันร้อนนะวันนี้นะนะคะ วันนี้อากาศร้อนมากๆนะคะ ร้อนกว่าทุกๆอาทิตย์เลยนะคะ แต่ว่ามันไม่รู้ว่าจะร้อนได้กี่วันนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะ ช่วงนี้นะ ที่จริงอากาศจะลงนะ อุณหภูมิจะลง แต่ว่ามันก็คงไม่ ฝนก็ไม่ค่อยตกนะ แต่ว่าปีนี้นะคะ ฝนตกด้วยนะคะ ฝนตกแล้วก็น่าจะมีอะไรสักอย่างนี่แหละนะคะ คนนี้โอ้ยน่าเยอะแยะเลยนะวันนี้ แต่ว่ามันไม่มีไอศครีมน้ำแบบมีน้ำเย็นๆให้ดื่มนะ มันเป็นน้ำธรรมดานะคะ ก็เราก็ได้ลอลิพอปด้วยนะคะ ลูกสาวจะเอาลอลิพอปเนาะ ลอลิพอปมีหลายแบบนะคะ ก็ยังไงก็ฝากทุกคนนะ ช่วยติดตามนะคะ คลิปวิดีโอของเราด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ลงทุกวันเลยนะคะ ลงเยอะด้วยนะคะ เพราะว่ายังได้ชั่วโมงนะคะ ยังไม่ถึงไหนเลยนะคะ ก็ยังเหลืออีกนานนะคะ ก็เลยวันนี้ก็เลยพาทุกคนนะคะ มาดูนะ บรรยากาศนะคะ ที่ นี่นะขนมนะคะ สำหรับเด็กนะเป็นบับเบิ้ลกัมนะคะ อร่อยเลยแหละนะ Yummy right? Yummy right? ขนม candy Candy เด็กๆนี่ชอบมากนะคะ ฟันหลอหมดแล้วนะ มีคาวิตี้เยอะมากนะคะ แต่ว่าเด็กนี่ก็ยังชอบขนม
No.
Okay, good.
Thank you.
Yeah.
Okay, come on.
เห็นไหมเด็กๆนี่ชอบนะคุกกี้นะคุกกี้กับ lollipop
Baba.
Pop pop yes lollipop
Baba.
Yummy yummy
Me me me.
Yummy yummy มากินด้วยกันไหมคะ Yummy yummy จ้า ของฟรีอีกแล้วจ้า มาฟันหลอกับเราไหมคะ ฟันหนูกำลังจะหลอแล้วค่ะ เพราะหนูชอบ lollipop มาก ๆ เลยนะ <laughs> Yes, lollipop บี Yummy yummy นี่อันนี้ก็ นี่เลยนะคะ ฟักทองของลูกสาวนะคะ เรากินขนมจะหมดแล้วนะ ลูกสาวยังไม่ถึงไหนเลยจ้า ได้แค่ตา <laughs> นานมากนะคะ นานมากเลยนะคะ ได้แค่ตาเองจ้า มือข้างหนึ่งก็กินแต่พอ lollipop อีกมือข้างหนึ่งจำน่นจำนี่มาใส่นะคะ ฟักทองของตัวเองนะเนี่ย เดี๋ยวเมื่อไหร่จะเสร็จไหมเนาะนะคะ หิวน้ำมากเลยค่ะ ร้อนๆแบบนี้นะ กินน้ำเยอะเลยแหละนะ หิวน้ำมากๆเลยนะคะ หน้าลูกสาวนี่แดงก่ำแล้วเนาะ ดูฟักทองนี้ก็สวยนะคะ สวยๆ งามๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้นะของลูกสาวคนที่สองนะคะ ดูซิว่าหน้าตาจะออกมาแบบไหนเนาะ ไม่รู้เลยนะคะ ลูกสาวนี่ไม่รู้ลูกสาวจะทำอะไรนะคะ กำลังตกแต่งโดยใช้สีดำเลยค่ะ ดูของคนอื่นใช้สีขาวเนาะ ของลูกสาวเรานี่ใช้สีดำนะคะ สีดำ ฟักทองกลายเป็นฟักทองสีดำแล้วนะคะ สีดำเลยจ้า ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าหน้าตาจะออกมาประมาณไหนนะคะ หวังว่าจะสวยๆงามๆนะคะ <laughs> ไม่รู้นะคะว่าลูกสาวนี่จะ มีความคิด นะคะเครียดมาแบบไหนนะคะไม่แน่ใจเหมือนกันเลยนะคะเดาความคิดลูกสาวไม่ออกนะคะ รู้แต่ว่า ฟักทองสีเหลือง ฟักทองสีส้มนะคะกลายเป็นสีดำไปแล้วนะคะ ง่ายมากนะ ทำง่ายมากนะใส่พู่กันตัวใหญ่ๆเลยนะเนี่ย ทาเอาทาเอานะคะ ต่างคนต่างมีความคิดนะในแต่ละแบบของ ความคิดของเด็กเนาะมันไม่เหมือนกันเลยนะคะนี่ ก็ดูอันนี้ของคนที่3ไม่ตกแต่งอะไรเลยนะคะทำแต่ตานะเนี่ย ทาแต่ตาแล้วก็ใส่ ปีกนกนะคะลูกสาวกำลังทำตัวนกนี่แหละนะคะ เป็นนกอะไรก็ไม่รู้นะคะ ทำตานะทำปากน้อยๆนะ น้อยๆเองค่ะ น้อยมากนะคะนี่ น่ารักน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มนะคะของลูกสาวคนที่3นะคะ กระจุ๋มกระจิ๋มมากนะคะ ก็เดี๋ยวดูกันนะว่าของใครจะสวยกว่ากันเนาะนะคะ ลูกสาวกำลังเริ่มลงแล้วนะคะลงกลูนะคะ ลงกลูแล้วก็ใส่ อะไรเนี่ยใส่สติกเกอร์ใส่พวก สีสันหน่อยๆนะคะ ดำเชียวนะ แต่ว่ายังไม่แห้งนะมันก็จะยากหน่อยเนาะ นี่ เห็นสีสันนี่ยังคะ สีสันเริ่มออกมาหน่อยๆแล้วนะคะ ศิลปะหรือว่าศิลเปื้อนก็ไม่แน่ใจนะคะนี่ ออกมาหน่อยๆแล้วนะ ทำหัวใจด้วยนะสีชมพูเลยนะนี่ สีชมพูสวยๆจ้าพี่น้อง สีหวานๆจับใจ ใครๆก็ชอบสีชมพู มันเป็นสีแห่ง ความรัก สีชมพูหวานหวาน สีบลูยังไม่เห็นหน้าตา ใส่สีบลูทำไมเนาะลูกสาวนี่ นะสีบลูเข้ากับสีดำเลยเนี่ย มันไม่เห็นความแตกต่างเลยเนี่ย เนาะ มันก็สวยแต่ว่ามันไม่เห็นนะมันไม่พ็อปออกมานะ มันเห็นไม่ชัดเลยนะเพราะมันเข้ากันหมดเลย <laughs> ถ้าเราดูใกล้ๆเนี่ยก็งั้นแหละนะโอเคแต่ว่าถ้าสมมติเราดูไกลๆเนี่ยเราจะไม่เห็นเลยนะว่ามันเป็นสีบลู สีน้ำเงินเนาะสีน้ำเงิน นี่นะคะผลงานนะคะ ของลูกสาวนี่แหละนะคะเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีขาวนะคะเห็นความแตกต่างเลยไหม มันชัดมากนะเราดูไกลๆแบบนี้นะสวยมากเลยอะนะ สวยจังเลยนะคะอีแม่ชอบนะนี่ ตกแต่งสวยงามมากนะคะนี่เห็นไหม สวยน่ารักนะคะน่ารักมากๆนะคะ ออกมาแล้วถูกใจอีแม่สุดๆนะ ถ้าสมมุติเราไปแข่งที่ทำงานได้เดี๋ยวเราจะไปนะ แต่ไม่แน่ใจนะเพราะว่ามันอาจจะไม่ทันแล้วแหละนะไม่ทันแล้ว น่ารักไหมคะทุกคนชอบไหมคะ การตกแต่งของลูกสาวนะคะคนที่สองนะคะ ไม่รู้ว่า ตกแต่งมาจากอะไรนะคะความคิดนี้มาจากไหนก็ไม่แน่ใจนะ รู้แต่ว่าน่ารักค่ะ ส่วนนี้นะนี่ของใครเนาะนะ โอ้ของลูกสาวคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามของเรานั่นเองเนี่ยนี่ ของลูกสาวคนที่สามนะคะ ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะนี่ สวยงามน่ารักคิ้วๆนะ ตัวนี้ก็น่ารัก หลายแบบหลายสไตล์มากมีสีเขียวเห็นไหม สีชมพูเนาะ โอ้น่ารักเชียวนะคะนี่ หลายแบบหลายสไตล์เลยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวแห้งแล้วเดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วก็เอากลับบ้านด้วยนะคะ สวยงามที่สุด ส่วนเรานะก็มาเล่นนะคะการ โยนนะคะถุงทรายเนาะถุงทรายนะคะจะเข้าไหมเนาะโอ้โอไม่เข้า รอบนี้ล่ะ ก็ไม่เข้าโอ้ยไม่เข้าไม่เข้านะคะ ถุงทรายจ้าโยนถุงทรายจ้า วันนี้อากาศร้อนแบบนี้เลยนะคะ รอบแรกก็ไม่เข้า รอบสองก็ยังไม่เข้า โอ้ยเก่งจริงๆอีแม่นะคะ เก่งสุดๆเลยนะคะ แล้วรอบไหนจะเข้านะเนี่ย โอ้ เข้าไปแล้วหนึ่ง อ้าว ตัวนี้ไม่เข้านะคะ ได้แค่50 เซน <laughs> ได้แค่50 เซนเองนะคะ1/2นะคะ โอ้เข้ารอบนี้เข้า รอบนี้ล่ะ ไม่เข้าก็ยังเป็น1/2เหมือนเดิม อ้ายแม่นี่เก่งจริงเนาะ เก่งมากเกินไปนะคะ ไม่เข้าเลยจ้า ดูรอบนี้ ดูรอบนี้ จะเข้าไหมเนาะ ลองทายดูสิ โอ้ เข้าไปแล้วหนึ่ง เย้ รอบนี้เราได้1คะแนน รอบนี้ได้1คะแนนนะคะ ไม่เก่งเลยนะ ได้1คะแนนเองนะคะ ดูรอบนี้ รอบนี้จะเข้าไหมเนาะ เข้าไปแล้วหนึ่ง ป้านิดเดียวเอง ลมก็ไม่ช่วยส่งเลยนะคะ ถ้าส่งนี่เราก็ลงไปแล้วเนาะ นี่ ถึงเวลาแล้วนะคะ ถึงเวลาเขาปิดแล้วนะคะ ปิดงานแล้วนะคะ ถึงเวลากลับบ้านแล้วค่ะ ก็คนก็เริ่มทยอยออกแล้วนะคะ เดี๋ยวหาเด็กๆก่อนนะคะ แล้วเราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ วันนี้เด็กมีความสุขมากนะคะ อีแม่พามานี่เนี่ย โอ้โห สุดยอดมากนะ โอ้ย ตัวเล็ก <laughs> เด็กมีความสุขมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ ขนมก็ไม่เอาออกจากปากเลยนะ ตัวเล็กลูกสาวฉันเนี่ย <laughs> ตัวเล็กๆเนาะ ตัวเล็กมากๆเลยนะคะ 2 ขวบกว่าๆแล้วนะคะ จะถึง3 ขวบนะ เดือน 4ก็จะ3 ขวบแล้วนะ ดู ไอ้ลูกนี้ก็ขนมก็อยู่ในปาก โอ้ยเนาะ คนเริ่มไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเอาพัมกินของเรานะ เอาฟักทองนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ นี่ ลูกสาวเอามาแล้วเนี่ย ดูดูดู สวยมากนะคะ ฟักทองสไตล์ลูกสาวของเรานะคะ สไตล์ม้งเลยแหละนะคะ มีการ decorate เหมือนสไตล์ม้งเลยนะคะ แล้วนี้ก็ดู โอ้ย ดูของลูกสาวคนที่ 4 อันนี้ของลูกสาวคนที่ 4 นะคะนี่ <laughs> ง่ายๆ สองสี ก็สวยคนละแบบนะ แตกต่างกันไปนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับเพื่อนใหม่คนไหนที่เพิ่งเข้ามานะคะ ก็อย่าลืม Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณ FC และก็เพื่อนๆนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามานะคะ ให้กำลังใจกันโดยตลอดด้วย ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้อากาศก็ขึ้นๆลงๆนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ